รักเขาแล้วเขาไม่รักเธอก็เศร้า โสดเพียงลำพังคนเดียวเธอก็เหงา
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีหูฟังจากทางค่าย Sharkoon นะครับ ชื่อรุ่นเนี่ยก็ยังเป็นข้อครหานะ ผมไปดูอ่ารีวิวต่างประเทศเนี่ย บางคนเขาก็ยังบอกว่าไม่รู้มันอ่านว่า gsone G-Zone หรืออะไร เพราะว่าเขาแบ่ง G เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันเป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะฮะ แต่ผมขอเรียกรุ่นนี้ว่า Sharkoon gsone แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือกล่องก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ในด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากฮะ แค่พวกคำอธิบายเป็นภาษาต่างๆนะครับ ปั๊บ นี่ฮะ Sharkoon gsone ตัวนี้นะครับผมเป็น Pro Gaming Stereo Headset นะฮะเขาเขียนไว้ว่า Ear Cup เนี่ยมันเป็นอารมณ์ประมาณว่ามี Volume Control อยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ High Up นะครับไอ้ Tilt Up นะครับ Microphone ก็คือเวลาไอ้ไมค์เนี่ยมันสามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ แล้วก็ Ultra Deep Bass นะฮะ and Crisp High นะฮะก็คือประมาณว่าเสียงเขาเนี่ยเบสลึกแล้วก็พวกเสียงแหลมอะไรพวกนี้เนี่ยคือรายละเอียดเสียงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับ พี ซี แล้วก็ PlayStation โฟร์ ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานกับพวก พี เอส สี่ ได้ยังไงนะครับ Impedance สามสิบสอง โอห์มนะครับ แล้วก็มี driver ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นระยะที่สามารถเสียบกับพวกมือถือพวก mobile device เนี่ยแล้วออกมาได้เต็มกำลังนะครับ อ่า แล้วก็มีสัดส่วนของความถี่เนี่ยอยู่ที่ สิบ จนถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือหูฟังนะ ส่วนไมโครโฟนเนี่ยก็มาตรฐานอ่ามีสเปคอยู่ที่ เจ็ดสิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ จะดูเหมือนว่าสเปคตัวเลขของเขาเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็ดูมีระยะนิดนึงนะครับ จะไม่ใช่แบบว่าพวก ยี่สิบ ถึง สองหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้แพ็กเกจเขานะครับ เห็นหน้าตาเนี่ยก็น่าจะคุ้นๆกันแล้วนะฮะตังหงิดตังหงิดในใจแล้วว่า เอ๊ะมันเหมือนตัวไหนหรือเปล่านะครับ นี่คือ body ของเขาเลยนะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดนะฮะ พวกตะกงตะแกรงอะไรที่มันดูเงาเงาเนี่ยก็เป็นพลาสติกเคลือบเงานะครับ แอบมีรูตรงนี้นิดนึงนะฮะ นะครับ เป็นพลาสติกหมด งานประกอบอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับ กลางๆนะฮะ ตรงนี้นี่ถือว่าแน่นหนาดีนะ คือไม่ได้แบบรูดง่ายนะครับ มีมีแรงต้านนิดนึงนะฮะ สุดก็ประมาณนี้ แล้วก็มี Sharkoon ระบุไว้นะครับ ear cup เนี่ยจะสามารถกระดอกกระแดกได้นิดนึง <laughs> มันเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าขยับได้แล้วกันนะครับ ตามลักษณะของศีรษะเรานะครับ ด้านบนก็ gsone นะครับ เป็นชื่อรุ่น ด้านซ้ายนี่จะมีไมโครโฟนนะครับ นี่ ไมโครโฟนเนี่ยเขาจะมีเป็นขั้นๆเลยนะ เป็นแบบล็อกๆขั้นๆนะครับ คือไม่ได้ลูดลงลูดขึ้นได้ง่ายนะครับ มันจะแบบกึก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 ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงด้านของไมโครโฟนตัวรับนะฮะ ตัวรับไมโครโฟนจะค่อนข้างกว้างนะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นสีแดง เป็นเป็นธีมของเขาด้วยนะฮะสีดำแดงนะครับ ear cup เนี่ยเป็นกำมะหยี่นะฮะ ข้อดีของกำมะหยี่เนี่ยก็คือใส่แล้วสบายนะครับไม่อึดอัดไม่บีบไม่อะไรมากนะครับแต่ว่าข้อเสียของกำมะหยี่ก็คือเนี่ยแหละฮะอย่างที่เห็นเห็นไหมฮะเป็นขุย เป็นฝุ่นค่อนข้างง่ายนะครับเอาวางไว้แบบสมมุติถ้าบ้านใครมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับขนมาแน่นอนนะฮะก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนิดนึงใช้พวกไอตัว สาม เอ็ม มารูดๆเอาก็ได้นะครับ นี่ฮะ ปิดได้เล็กน้อยนะปิดได้เล็กน้อยนะครับ นี่ แล้วก็ด้านบนเหมือนกันครับเป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับเนื้อนุ่ม ใส่สบายครับใส่สบายเน้นย้ำเลยว่าตัวนี้ใส่สบายนะครับเพราะว่าผมใช้มาสักพักนึงแล้ว เรียกได้ว่าเหมือนเหมือนเจอคู่ใจคนใหม่นะครับตัวนี้ มาดูสายสัญญาณกันบ้างนะครับสายสัญญาณเนี่ยอย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่า มันสามารถใช้กับตัว PlayStation โฟร์ ได้หรือว่า พี เอส สี่ นั่นเองนะครับสายสัญญาณจะเป็นสายถักสีแดงดำนะฮะ ต้นขั้วเป็นแบบ แบบแท่งเดียวเลยนะฮะเป็นแบบสามบ้างเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้แหละที่เราสามารถใช้กับทาง Mobile Device ทุกๆชิ้นได้รวมไปถึงกับการเสียบเข้าไปที่จอยของ พี เอส สี่ นะครับทำให้มันสามารถใช้งาน พี เอส สี่ ได้นะครับเป็นเคลือบทองมานะครับ แล้วก็สายแปลงตรงนี้ สายตัวนี้นะฮะจะเป็นสายที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือเอาไว้ใช้งานกับ พี ซี นะครับจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายที่เอาไว้เสียบเป็นหูฟังนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจน นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสาย ไมโครโฟนนะครับจะเป็นบั้งสีชมพูกับสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็มีระยะยาวพอใช้ได้อยู่นะครับนี่คือต้องคลายออกมาอีกนะฮะก็ประมาณนี้เวลาเสียบใช้งาน เบ๊ะเข้าไป แล้วใช้งานกับคอมได้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูกันครับว่าอะไรยังไงนะครับผมเนี่ยจะใช้ขยับมานิดนึงนะฮะ อ๋อลืมให้ดูครับขออภัยครับตรงนี้พอดีจับมาโดนพอดีนะฮะ มันมี volume control อยู่ ที่ ear cup ด้านขวานะครับ ขออภัยที่ ตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะครับกับโลโก้ของมันนะด้านขวานะด้านขวาก็รูดให้สุดไว้ก่อนละกัน ใส่ปั๊บนี่ฮะ เรื่องตัดเสียงเนี่ยหายไปสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอ่ากำมะหยี่นะครับแล้วก็หูฟังเนี่ยค่อนข้างจะเปิดนิดนึงนะฮะ แต่เรื่องความใส่สบายเนี่ย คือคนที่ใส่แว่นอย่างผมเนี่ยจะจะไม่รู้สึกว่าโดนบีบหรืออะไรมากเลยนะครับ ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงไมโครโฟนกันครับว่าจะแจ่มสักแค่ไหนครับ ฮัลโหลครับ test test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะอันนี้ก็เป็นเสียงไมโครโฟนของเจ้า Sharkoon GSone นะครับผมก็ปรับ volume ไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ boost อยู่ที่บวก ยี่สิบ เดซิเบลนะครับ ประมาณนี้นะฮะซุ้มเสียงของเจ้า gsone นะฮะถือว่ามวลของเสียงเนี่ยมาแบบหนักแน่นใช้ได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนนะฮะเรียกได้ว่าตามที่ได้ยินกันไปเมื่อกี้เลยนะครับส่วนเรื่อง character เสียงนะฮะผมอยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Sennheiser พวกตัว พี ซี สามหกศูนย์ ได้เลยนะครับอันนี้คือผมกล้าเอาไป compare กันได้เลยแต่ว่า ไอ้เรื่องมิติเสียงย่านเสียงต่างๆเนี่ยมันจะดูไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับตามราคาก็คือ character เสียงของเขานะฮะจะออกแนวแฟลตนะครับกลางๆที่แบบเด่นชัดในในทุกๆย่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางเนี่ยเด่นมากเสียงลงเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมจะไม่บาดนะครับแต่ค่อนข้างจะคมพอพอสมควรแล้วก็เสียงเบสด้วยนะครับเป็นหูฟังดีไซน์แบบนี้ที่มีเสียงเบสค่อนข้างแน่นนะครับเบสเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่าเบสแน่นกว่า พี ซี สามหกศูนย์นะครับแต่เรื่องเรื่องมิติเสียง เรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไร Sound Stage นะครับสู้สามหกศูนย์ไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะครับก็ตามราคากันไปนะฮะ สำหรับเจ้าอ่า Sharkoon GSone ตัวนี้นะครับผมก็อาจจะยังหาซื้อไม่ได้ในประเทศไทยนะครับแต่แว่วๆมาว่าที่ไทยเราเนี่ยมีคนนำเข้ามาขายแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมไปหยิบจับมาจากที่ร้านอ่าออโต้บายไต้หวันนะตอนที่ได้มีโอกาสไปที่ไต้หวันนะครับยังไงใครที่ติดตามตัวนี้นะฮะ ถ้ามีขายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตกันในกระทู้รีวิวอยู่แล้วนะครับติดตามกันได้ที่ fpsthailand ดอท คอม นะฮะวันนี้ผมแล้วก็ Sharkoon GSone ตัวนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ว่าที่ใดมีรัก ที่นั้นมีทุกข์